โอ้ย
โอ้ยเช้าเลยเนี่ย เอ้าแล้วมันไปไหนของมันวะ
ตึดึงตึดึง
เอาเฮ้ย
อ้าวพี่
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นตั้งนานนะพี่ผมจะมาหาทรัพยากรมาทำข้าวพี่กินอ่ะ
ทำไมตื่นไวจังวะ
โอ้พอดีว่าเมื่อคืนผมนอนเร็วพี่
อ๋อ เออว่ะใช่ตอนนั้นขุดเหมืองแล้วก็รีบขึ้นมาก่อนเลยนะ
กลัวผี
ได้ข่าวว่ากลัวผีนะอย่าเราเนี่ย
ใช่เพราะว่า ใช่ผมกลัวผีพี่
เอองั้นเดี๋ยววันนี้พักก่อนแล้วกันวันนี้เดี๋ยวเราไปนรกดีกว่าโอเคไหม
ได้ได้พี่
เออเพราะว่าเราขาดอะไรเยอะเลยเราอยากได้ glowstone มาก ละคร มันโอ้อยากดูละครที่แบบว่าเอออยากดูแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีแบ็คพิงค์เลยเหรอโถ่ไม่เป็นไร
ไอยพี่มันมีบุพเพสันนิวาสอยู่นะพี่
ไม่ใช่เหรอ ไม่มีอ่ะโอ้นี่มันเราอยู่อเมริกานะมันจะมีเพย์ได้ไงวะไอ้บ้าเอ้า
ผม
อุตส่าห์จะไอ้นี่เกี่ยวข้าว
ไม่ต้องหรอกผมเก่งเกินอ่ะพี่อาหาร
แป๊บนึงปิดทีวีก่อนรำคาญเสียงเหลือเกิน เอาเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหแรงนะแรงนะ อาหารโอ้กำลังหิวเลยว่ะ กินกินกิน เออออกไปชมวิวบรรยากาศข้างนอกดีกว่าวิน
ได้พี่ได้พี่
โอ้ย
เออบางทีตรงนี้มันก็สวยนะพี่เรามาสร้างบ้านหนีมาสร้างบ้าน
สดชื่นว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
พี่ พี่บอกนะว่า creeper ระเบิดอะ
บ้า creeper อะไรจะโอ้โหระเบิดหนักขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดินไปดูไหม
เฮ้ยไม่โอเคโอเคพี่มีของเตรียมอยู่ตามพี่มา เห็นในกล่องไหมเห็นในกล่องไหม
อ๋อชุดเกราะเพชรเนี่ยนะ
ไม่ใช่นั่นน่ะกล่องเนี่ย
อ่ะอ๋อกล่องเนี้ยนะ
เออกล่องโอ๊กอะ
กล่องอะไรพี่
เออหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนแล้วตามพี่มา เร็วๆดีนะพี่เตรียมมาไว้โอ้โหไม่งั้นนะ ดีนะโอ้โหเอ้ย
เราชุดเกราะเราไม่ใส่เหรอพี่
ฮะ ไม่ต้องใส่ล็อกไม่ต้องใส่ล็อกมาเลยมาเลย
เกราะเราไม่ใส่
เพราะว่ากล่องนี้มันมีค่ามากเลยนะเองอยากเปิดก่อนเลยปะล่ะ แต่ยังหรอก
แล้วแต่พี่อะ มันเป็นกล่องที่เปิดแล้วมันจะแบบ กลายเป็นคนดังคนโตอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ ก็งั้นดูไกลๆก่อนแล้วกัน อะไรวะ
ยังมองไม่เห็นเลยพี่
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ตัด
เฮ้ยฝันไปปะเนี่ย
เห็นอะไรวะผมยังไม่เห็นเลย
เดินไปดิไปดูดิ
เอ้ย
เฮ้ย อะไรแต่เช้าตู่เลยวะ
อันนี้ที่เขาเป็นนายกพี่
โอ้ยตัวบักเอกเลยโอ้ยโอเคผมใครอยากเห็นผมสู้กับฮีโร่บายด้วยถุงมือธานอสนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม
ดูกันเลย
ไป โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมDREAMKUNGนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ Excellent Noob นะครับผมหรือน้องชายของผมนั่นเองนะครับผมนะน้องไม่แท้แต่
ไปแล้วกลับบ้าน
คือน้องไม่แท้แต่อยู่บ้านเดียวกันนะครับนี่ครับนะคือแบบว่าคือผมมาเอาชีวิตรอดกันเล่นๆนะครับแต่คืองงไหมอยู่ๆก็เจอฮีโร่บายเพียบเลยเนี่ย ก็ผมกับน้องผมนะครับก็ได้มีกล่องพิเศษมานะครับผมนั่นก็คืออะไรเราลุ้นเลยนะกดไลค์ยังกดไลค์ก่อน ถ้ายังไม่กดไลค์
กดแล้ว กดแล้ว
กดแล้วนะกดไลค์นะโอเค
กดแล้วกดแล้ว
วางกล่องเลยครับวางกล่องเลยครับวางข้างๆผมสิครับเปิดเป็นไง
โอ้โอ้ my god
เป็นไง
โอ้ว้าวสวยพี่สวย
ระดับเทพเจ้าลัคกี้บ็อกละ
อ๋ออันนี้คือถุงมืออันนี้คือถุงมือที่เอาไปล้างส้วมใช่ไหมพี่
เป็นไง เฮ้ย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 ถุงมือธานอสสิปะโถเอ้ยพูดซะเสียเลยว่ะเอ้ยมีคนยังไงวะพูดซะเสียเลยว่ะโอเคครับผมเราจะเปิดลัคกี้บ็อกกันเลยนะครับผมได้เปิด test ไปแล้วบางอย่างนะครับคือได้ของดีเกินนะครับ นะครับก็ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอครับกดไป เฮ้ยอะไรวะอ๋อนี่มันเหมาะสำหรับการอัพเลือดนะครับถ้าเกิดเราสู้กับฮีโร่บายไม่ได้เราก็มาอัพเลือดที่ตรงนี้นะครับนะโอเคก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ใครยังไม่ได้กดแชร์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันด้วยนะครับผม
อืม
แล้วก็ช่องสำรองผมนะครับหรือไม่ใช่ช่องสำรองหรอกช่องใหม่ของผมนะครับชื่อช่องว่า Jester นะครับก็ไปกดติดตามกันด้วยนะเพราะว่า สาวก Free Fire หรือสาวกเกมอื่นๆเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับนะ คือผมจะลงคลิปที่ไม่ใช่ มายคราฟ นะครับผมลงเกมลงทุกอย่างเลยนะครับคือช่องนั้นนะคือจะมีทุกอย่างเลยนะครับนะคือช่องผมเนี่ย ช่องDREAMKUNGเนี่ยจะไม่มี เกมอื่นๆแล้วจะไม่มี vlog จะไม่มีอะไรแล้วมีแค่ มายคราฟ เน้นเป็นทางแค่เกม มายคราฟ นะครับนะถ้าเกิดอยากไปดู vlog แกล้งแฟนแกล้งน้องแกล้งเพื่อนแกล้งพี่น้องว่าอะไรก็ว่าไปอะครับนะลงคลิปฮาฮากินเกียนก็ไปดูได้ที่ช่อง Jester นะครับไปกด sub กันได้นะครับผมนะเพิ่งสร้างเองนะครับ โอเคแล้วก็จะ live stream ที่ช่องนั้นนะครับผมโอเคมาวินเรามาเปิดลัคกี้บ็อกอะเอ็งถึงไหนแล้วล่ะ
พี่ นี่ผมมีพี่ผมมีได้ดู
เฮ้ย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  เอ็งดูดมาเหรอ
เออ
โอ้โหเอ็งไปดูดมันมาแล้วเอ็งมาปล่อยที่ตรงนี้เนี่ยนะ
รักไง
พี่นี่โคตรรักเอ็งเลยนะเอาจริง
เดี๋ยวพี่ อยากโดนถุงมือธานอสดูดป่ะ
ไม่เอาดิเอาดิเอาดิเตะออกจากเซิร์ฟอะเอาดิ
เฮ้ยพี่ผมเจอ power gem
สวย
นี่ดูดิผมเปิดลัคกี้บ็อกก็เจอ power gem ด้วยอะ
ดีละ
ไม่หมดนี่
เอ็งทำดีละ
อุ้ยโอ้โห
นั่นแหละขอให้เจริญเจริญเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับบ้านผมคือผมแบบเล่นเอาชีวิตรอดกันเฉยๆนะแต่ผมก็เตรียมดีนะเตรียมของมาไว้ไม่งั้นจะตาย
พี่ดิมดูพี่ดิมดูว่า
ว่า อ้าวได้เล่นได้เล่น
ไม่โอ้ย
อยากโดนแบนไหมอยากโดนแบนไหม
อุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นผมว่า
อย่าลืมไปกด dislike ได้นะ หยอกไอหลายคนเนี่ยที่มันมีคลิปว่ามันแกล้งผมอ่ะที่ผมบอกให้
<laughs>
dislike อ่ะคือแกล้งเล่นๆอย่าไปกด dislike มันไปกด sub มันมันทำคลิปดีนะไปกด sub มันมันทำคลิปดี
อ๋อพี่ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่บอกพี่ที่พี่ลอยตอนนี้ผมก็ลอยอยู่
เข้าใจนะเฮ้ยได้ jet boost ได้ jet boost ของดีครับท่านผู้ชม สวยนะ
ผมได้ power gem
โอ้ยได้ของดีๆว่าคนดู ตอนนี้พี่ฟูแล้วว่ะโอเคพี่จะขออธิษฐานด้วยว่ะจะขออธิษฐานขอให้ สู้กับฮีโร่บายไปได้อย่างดีไป
โอ้โอ้
ได้ของดีจริง ว่าไงวินเปิดลัคกี้บ็อกมารู้สึกไงบ้างครับ
ผมรู้สึกโง่มาก
อ้าวได้เล่นนะกูตายเอง
เป็นไรอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันลัคกี้บ็อกโง่ๆ
อุ้ยอุ้ยโอ้ผมรู้แล้วเป็นไร
เฮ้ย Wither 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 เราต้องใช้ธานอสแล้วแหละเราต้องใช้พลังธานอสแล้วแหละ
ครับ พี่ผมจัดการเอง
เราต้องใช้อะไรดี Space Gem หรอไม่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  power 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 มันอยู่ไหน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  มันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ มันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนอ๋อนี่มึงเหรอเฮ้ยอ้าวได้เล่นนะนี่ไงดิมคงปิดฉากครับผม
พี่อันนี้ ผมดูดมา
easy come easy go you know
พี่คิดว่าฮีโร่บายสู้เราแล้ว
ไม่ได้เพราะเรามีอะไรถุงมืออะไร
มือธานอสโกงมาก
แต่เราจะอ่อนคอให้เขาไงเราจะใช้ของ Lucky Block เดี๋ยวเด็กก็แบบพี่มึงโกงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็จัดให้เลยนะครับแบบว่าเราจะสู้กับเขาโดยการที่แบบว่ายังไม่ต้องใช้ของแบบโหดๆอ่ะเข้าใจปะ เราจะใช้ของ Lucky Block ก่อนแล้วเราค่อยแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงๆถ้าไม่ตายคือ ถุงมือธานอสนั่นเองนะครับผม
มือธานอส
นะ
แต่ฮีโร่บายมันกากนะพี่
รอเอาดี
พี่เคยดู story กาลิเลโอป่ะมันตายง่ายมากเลยอะ
อ๋อก็อย่าลืมไปดู story กาลิเลโอกันได้นะครับนี่พวกเราไม่ได้ spoil ใช่ไหม
เอา spoil
โอ้ spoil จบแล้วก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้จะรวมตอนให้ดูนะแต่ถ้าเกิดอยากรีบดูเกินก็ไปดูกันได้ตอน1 2 3 4นะครับแต่เร็วๆนี้จะรวมตอนให้ดูกันนะ
อ่ะพี่ ผมใช้
ฮะ
space stone แล้วผม warp มา Nether
โชคดี
เอาจะกลับยังไงวะ
อุ้ย ได้ถุงมือธานอสจัดการ อุ้ยม้าขอโทษไม่ได้จะทำม้า ข้าจะทำอย่างอื่น นี่ไงตายซะ
โอ้พี่ผมใช้ถุงมือธานอส warp มา The End
จบแล้ว จบแล้วเองจบแล้ว
ผมจะกลับยังไงวะ
เองใช้ถุงมือธานอสแบบผิดอ่ะเองจักรพรรดิแห่งความเกลือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมติดบล็อก
โอ้โห
ทำโลกอะไรวะ
เองจักรพรรดิแห่งความเกลือเองก็อย่างเงี้ยแหละเองต้องทำใจเว้ย จักรพรรดิแห่งความเกลือนะ
อ่ะได้ละ
คือแบบว่าเองไม่ใช่แบบ ระดับแบบเทพเจ้าลัคกี้บ็อกอ่ะได้เล่นนะได้เล่นอีกนะเอาสิเอาสิ
พี่ดิม ยูโด อีดิมยูโดโซโซน
อะไร
โซสโตน
อะไรกดสตัวเลย
โซสโตนยูรู้จักไหม
ฮ่าอยากไปมั่งบ้าล่ะเองอยากไปมั่งบ้าล่ะเอาไหมล่ะเองอยากไปไหมล่ะ ก็คือที่เราพูดกันนี่คือ
ก็
Soul Stone นี่ก็คืออะไรก็คือถุงมือธานอสนะครับเขามันมีความสามารถพิเศษมันปรับได้หลายโหมดนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
มัน ดูด เป็นแบบปรับมาปรับปรับหินในเกมได้ปรับเปลี่ยนในเกมได้
ปรับหินไอในถุงมือครับแบบว่าเราสามารถเฮ้ยไอวินไอเหี้ยกูอยู่ข้างใน ก็คือหลายๆคนอาจที่ยังไม่ได้ดูการรีวิว
<laughs>
mod นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูด้วยก็คือ โหมดแรกเป็น Soul Gem ใช่ไหม
ใช่โซ
ก็คือจะดูดคนหรือดูดสัตว์หายไปแล้วมาปล่อยยังไงนะ
ใช่ ต้องกดชิปที่ขวาแต่ว่ามันแต่ว่าคนอ่ะถ้าเกิดใช้ soul gem บ่อยๆอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่สามารถดึงกลับมาได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะ
เหมือนจะ
test ให้ดูไอ้เจ้าแก่นี่ เจ้ามาอยู่ตรงนี้ซะ ฮะเป็นไงนี่ครับส่วนโหมดที่2จะเป็น Reality คืออะไรอะ Reality คืออะไรครับ
เปลี่ยนความเป็นจริงเปลี่ยนความเป็นจริง
เช่น
ดูดน้ำเก็บน้ำถือน้ำได้อ่ะพกพาน้ำได้เอาน้ำไปปล่อยไว้ตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวนะทำไมมันเป็น Lucky Block What ความจริงมันคือ Lucky Block เองเหรอเนี่ย
อ๋อพี่ดู ไม่พี่ดู lucky block เอาไว้ป่ะ
<laughs> ไม่ เฮ้ยโก้นะ งั้นเอาไปว่าข้ามมันไปดีกว่า <laughs> โอเค My Gem คืออะไรครับน้องวิน
My Gem คือการเปลี่ยนจิตใจแต่ว่าในเกม Minecraft นี้เราสามารถทำให้สัตว์พวกสัตว์เชื่องได้ ได้
ก็คือทำให้สัตว์เชื่องได้นะครับนะ
ได้แค่บางอย่างเช่นพวกหมาพวกแมวอะไรอย่างเงี้ยพวกม้า
ประมาณนั้นนะครับไม่สามารถใช้กับพวกซอมบี้หรือว่ามอนต่างๆได้นะครับ
ใช่ ผมยังไม่เคยลองกับพวกซอมบี้
ก็ลองเลย
แต่ ไม่รู้ว่าใช้ได้ป่ะ
ก็ส่วน Space Gem ก็คือสามารถทำให้เราบินได้ใช่ไหม
ไม่ทำให้เรา warp ได้แม่ง warp ผมไป Nether
อ๋อคือเราอยากไปไหนเราก็ warp เลยอ๋อแต่เรา
มาเมื่อกี้ ไม่มันก็คุมไม่ได้มันสูง
อ๋อมาควบคุมไม่ได้นี่แหละครับถุงมือธานอสก็อย่างนี้แหละครับส่วน Time Gem คืออะไรคือให้
เฮ้ย เปลี่ยนมันคือเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงของเวลามันเอาไปเร่งพวกพืช
อ๋อ เร่งความเจริญเติบโตของพืชอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนให้ลูกหมูก็เป็นหมูอะไรอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะก็ลองไปลองกันดูเนาะ
ใช่ แล้วก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ส่วน Power Gem ก็คือทำลายต่างๆเช่นอย่างนี้ครับ ประมาณนั้นเนาะเข้าใจแล้วนะ เข้าใจนะวิน
เข้าใจ
อยากโดน Soul Gem ไหม
พี่อยากโดนมาล่ะ
เอ็งอยากโดนไหมล่ะฮะ พูดใหม่ให้เอ็งพูดใหม่
ผมรู้ว่าพี่เคยโดนมาแล้วรอบหนึ่ง
จูไว้จูไว้คือผมคือหลังไมค์คือผมคือไอวินมัน test ของไงแล้วคือผมก็นั่นแหละเป็นหนูทดลองให้มัน
โดนดูดลงไปโซโต
โอ้ยโอ้ย ก็เอาจริงๆนะคือเราสามารถชนะได้โดยใช้ Soul Gem เนี่ยแหละครับนะ
แต่ว่ามันโกงไปอ่ะผมสงสารเขา
ถูก มันโกงมากมันโกงมากครับนะเราเอาไว้แกล้งเพื่อนดีกว่าอันเนี้ยวินเดี๋ยวว่างๆเราหาทำแกล้งคนดีกว่าเอาวะ
เออเออ
น่าสนโอเคครับผมใครเห็นผมทำคลิปแกล้งคนด้วยทำถุงมือธานอสกดไลค์นะครับกดไลค์เลยนะครับเหยื่อจะเป็นใครรอติดตามครับผม
ต้องอย่างนี้ต้องไว้ใจเรื่องอย่างนี้ต้องไว้ใจDREAMKUNG
เอ้ยนะอยู่ๆก็แบบคิดคอนเทนต์ได้อะงงปะล่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าทำ stone มันปรับเปลี่ยนมันปรับเวลานะเฮ้ยปรับได้
ไม่กูปรับเช้าเองไอสัตว์ <laughs>
อ๋อ ว่า
มึงเอออะไรวะ
เฮ้ยผมก็ยี่ตอนเช้ามันปรับเช้าผมกดยี่ขวาเสร็จพอดีอะ เขาก็เช้าพอดี
อ๋อ
<laughs> ปรับได้เฉย
โอเค คือพี่แบบพูดไม่ค่อยเยอะหน่อยนะพี่เป็นร้อนในว่ะมัน โคตรเจ็บเลยเอาจริง
พี่อันนี้พี่เป็นฮันล็อกเกอร์ ไอพี่เปิดดักกี้บังเสร็จแล้ว รู้สึกมือผมจางมากเลย
จางจางจนแบบว่าไม่มีความเข้มข้นเลยอ่ะ
ต้องตัดบทเลย ไม่ตัดนี่
จบนะ
ไงมัน
อุ้ย ไปกอด
เรียบร้อย
อะไร อะไร
ใช้นี่ไงใช้ไมล์สโตนกับหมา
ขอเอ้ยตรงนี้เรามีเหรียญเราเอาเหรียญนี้ดีกว่าขอให้ไอวินมันเจริญเจริญเด้อ โอ้โหเจริญมากเลยอุ้ยอุ้ย
พี่ดิมเดี๋ยวผมช่วยทำให้พี่ไปเป็นโรคสีขาวอะ
มึงอยากไปปะล่ะมึงอยากไปไหมมึงอยากไปไหมกูถามคำเดียวมึงอยากไปไหม
ไม่อยากครับ
เออไม่อยากมึง
ที่ผมยังไม่เคยเห็นโลกสีขาวเลย
อยากไปปะล่ะ เฮ้ย
เอ้า
อะไร
อ๋อเมื่อกี้ผมปล่อยพี่ออกมาจากโซสโตน
อะไร
ผมปล่อยพี่ออกมาจากโซสโตน
เหรอ
ใช่แล้วไอ้ที่หลังไมค์เราเล่นกันอะแล้วผมจับพี่ใส่โซสโตนอะ
ใช่เหรอ
เออแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งปล่อยพี่ออกจากโซสโตน
อ่ะ
อย่าไม่เอาเดี๋ยวของตกไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ของมันของมันจะตก
โถเอ้ยเซ็งน่ะ เซ็งตา เนี่ยคือผมสามารถเสกลัคกี้บ็อกได้ถุงมือธานอสนะเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเพิ่งปล่อยพี่จี้มาจากถุงมือเออทำให้รู้ว่าไม่เป็นปล่อยคนได้
เออมันสามารถปล่อยคนได้นะครับนี่คือเรารีวิว mod ไปในตัวนะ เออ
ไม่เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้
ใช่ คือแบบว่ารู้กับคนดูเมื่อกี้นะ
<laughs> รู้แบบงงๆด้วย
เฮ้ยเจอคนเจอคน งงดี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 
เฮ้ย
งงงงงดีใช้ถุงมือธานอสเหรออ้าวได้เล่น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 นะได้เล่นนะ ได้เมื่อเองทำกับข้าอย่างนี้เองจะเปิดโจทย์เหรอฮะ ฮะ
พี่ไหนแล้ว
ฮะ ฮะ ข้าให้เจ้าพูดใหม่ ฮะ ว่าเจ้าจะเป็นพันธมิตรหรือจะเป็นศัตรูกับข้า
พันตอนนั้นพี่พันตอนนี้พี่ไปเลย
ดีมาก อ้าวไอ้นี่มันเหลี่ยมนะ
พี่ตัดเอง
ไอ้นี่มันเหลี่ยมนะได้ได้ได้ไป dislike ช่องมันเยอะๆนะครับคนดูทุกคนแค่นั้นแหละครับ โอเคครับเราเปิดลัคกี้บ็อกต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ใจเย็น
<laughs> โอเคก็ใครอยากเห็นผมกับไอวินมาเปิดลัคกี้บ็อกด้วยกันอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมก็อย่าเร็วๆนี้นะครับ จากสามหนุ่มสามมุมกลายจะเป็น4มุมแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับลัคกี้บ็อก4คนเลยนะครับนะ
พี่ เปิดเสร็จยัง
ยังเลยแต่ก็เดี๋ยวจะเปิดให้หมดละอย่าเห็นพี่เปิดหมดปะล่ะ
พี่รีบเปิด
กดไลค์พี่ดิ ไม่ถึงคนดูอะกดไลค์ดิ
อ๋อ
มองเลยเอ้า มองกด pause แล้วก็ไป เปิดไปกดไลค์ซะ กด sub ยังก็กด sub ซะนะคนดูทุกคน โอเคเปิดเสร็จแล้วคือแบบว่าเปิดลัคกี้บ็อกแบบคือเปิดแบบมักง่ายครับแต่คือผมแบบว่าเป็นเทพเจ้าลัคกี้บ็อกครับจบนะจบไหมโอเคผมใครอยากเห็นผมสู้กับฮีโร่บายด้วยถุงมือธานอสนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม
ดูกันเลย
ไป พวกมึงตายแน่มานี่อุ้ย เฮ้ยตายยากจังวะตายยากจังวะ ได้เล่นลิ้นอย่างนี้เล่นลิ้นอย่างนี้ เล่นลิ้นอย่างนี้เฮ้ยมันไม่สู้กับเราเฉยเลยวะเฮ้ยมันกลัวเราเหรอวะได้ถุงมือธานอสจัดการมัน ถุงมือธานอสเดี๋ยวปรับโหมดก่อนปรับโหมดก่อนปรับโหมดก่อนนี่ power เอาไปกิน เอาไปกินเอามาบังทำไม
ทำไมมัน
มากินเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินซะ เอาไปกินซะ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  ตายยากนักเหรอฮะตายยากนักเหรอเอาวินอะไรเนี่ย
ผมโคตรผิด
มาดีมาซีมาซี มาดีครับก็มาดีครับเฮ้ยมันตายยากจังวะวินเอาไงดีวะเราหมดไม้แล้ววะ
ไอ้
มาดิ
นี่ผมใช้พลังของเดลิตี้เปลี่ยน game mode ได้
โอเคเยี่ยม นี่สู้กับไอตัวบาเอก่อนตัวใหญ่ก่อนเฮ้ยตัวใหญ่จะตายแล้วตัวใหญ่จะตายแล้ว ตัวใหญ่ตายแล้ว เรียบร้อยตัวใหญ่ตายที่เหลือก็สู้สบายแล้วตอนนี้ รู้แล้วเราสามารถทำให้มันหายไปจาก โลกนี้ได้ ไปซะ
ใช่ใช่ใช่
ไปซะ ไปซะไปซะ ไปซะ <laughs> เอ้าไอ้วินไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หลังไม่เจ้าทำอะไรข้าไว้ เฮ้เจ้าก็ได้เห็นภาพขาวๆแล้วนะจ๊ะ เจ้าก็ได้รู้แล้วนะว่า ไปอยู่ในโลกนั้นมันเป็นยังไงนะครับใครเห็นผมไปอยู่ในโลกขาวๆบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอย่าพี่ไปให้ดูนะ
พี่ จะบอกผมไปก่อนเปิดไปก่อน
อย่าข้าปล่อย
เปิดที่ขวา
อย่าข้าปล่อยเจ้าเอง
ที่ขวา
เอาเฮ้ยเอากลายเป็นไม่ทันแล้วจ้ะ ไม่ทันแล้ว กดชิปคลิกขวาเหรอ ฮะ ไอวิน
ใช่
ชิปคลิกขวา
ใช่ที่ขวา ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้มันเป็นฮีโร่บายแทน
เดี๋ยว
<laughs> เป็นฮีโร่บายแทน เอางี้
แม่
เข้า Nether มาเข้า Nether มาเข้า Nether มา
หาเรื่องให้ผมอีกอะ
<laughs> เรียบร้อยเราสู้กับฮีโร่บายเรียบร้อยโดยไม่มีเจ้าวินเลยครับนะ ก็ number one นะครับ ดูดิ สู้ด้วยตัวเองด้วยถุงมือธานอสโหดปะล่ะอร่อยเฉย
อันล่างผมอีกอะ
โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพี่ดีมแล้วก็น้องวินกันด้วยนะครับผมก็ใครเห็นผมไปโลกธานอสก็กดไลค์ก่อนนะครับผมนะโอเคไปกดเลย ผมจะไปโลกธานอส
ใช้ไม่ได้ เอาของพี่มา
ใช่ไม่ได้เหรอนี่ไง
เอาไปแล้ว
นี่ครับเราจะ
ร้อย
generate ไปแล้วนะครับนี่ครับโลกขาวครับ หุยโก้เกินอะนะครับผมอยู่ที่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวผมปรับ game mode กันนะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันนะคนดู นี่ครับเฮ้ยกด Q รัวๆทำไมล่ะ
เอาใส่คีย์บอร์ดลั่น
นี่ครับ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับโคตรเท่มันคือแบบมันเป็นเมืองขาวครับคือมัน ไม่สามารถอะไรได้เลยอะคนดูนะดูดิมันมีแต่เมืองขาวๆมันไม่มีสัตว์อะไรทั้งนั้นมีแค่หินอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครเย็นผมแบบว่าเอาชีวิตรอดบน ธานอสไอ้บนโลกของธานอสอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้